ทำไมถึงเพิ่งมาหาหมอครับ ทำไมถึงทำไมถึงเพิ่งมาหาหมอครับ ตั้งสองวันแล้ว รู้ไหมครับว่าโดนแมวกัดเนี่ยต้องรีบมาหาหมอทันทีไม่ควรรอ และแผลใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถ้าไม่รับวัคซีนมีโอกาสเสี่ยงติดเชื้อโรคพิษสุนัขบ้าสูงมากนะครับ
แต่ฉันโดนแมวกัดนะคะหมอ อีกอย่างแมวที่เลี้ยงเองด้วย แล้วก็ฉีดวัคซีนแล้วด้วยค่ะ
สัตว์เลี้ยงฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนจะปลอดภัยนะครับ อีกอย่างหนึ่งโรคพิษสุนัขบ้า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิดเป็นพาหะได้ ไม่ใช่แค่สุนัขไม่ใช่แค่สุนัขแล้วแมวคุณเนี่ยก็เลี้ยงปล่อยออกนอกบ้านตามใจ คุณจะรู้ไหมครับว่าวันหนึ่งเขาไปเจอกับอะไรมาบ้าง อย่างแผลคุณอะยังไงก็ต้องฉีดวัคซีน เข้าใจไหมครับ
ไม่เข้าใจค่ะ
โยโย่โรคพิษสุนัขบ้าไม่ใช่แค่น้องหมา แต่เกิดได้จากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทุกชนิด จะหมาหรือแมว จะตัวอะไร แค่ข่วนไม่กัดก็ต้องมาหาหมอ อย่าชะล่าใจรีบมาหาหมอ ล้างแผลใส่ยาแล้วมาหาหมอ วัคซีนเข็มแรกมันต้องฉีดทันที แค่ข่วนไม่กัดก็ต้องมาหาหมอ เคยฉีดวัคซีนแล้วก็ต้องกระตุ้นซ้ำ อย่าชะล่าใจรีบมาหาหมอภายในสองชั่วโมงหลังถูกกัดยิ่งดี หมอเขาจะได้สังเกตอาการทันที ล้างแผลใส่ยาแล้วมาหาหมอ อย่าชะล่าใจรีบมาหาหมอ ล้างแผลใส่ยาแล้วมาหาหมอ โดนหมาแมวกัดเราต้องรีบแก้ ล้างแผลใส่ยากัดหมาหาหมอ โย่
แล้ววัคซีนมันต้องฉีดยังไงอะ
แผลข่วนแผลเล็กหมอจะฉีดยาให้ แต่ถ้าแผลด้านใหญ่ต้องรับภูมิคุ้มกันด้วย ล้างแผลใส่ยาแล้วมาหาหมอ เสร็จแล้วหมอจะนัดมาให้ตรงทุกครั้ง อย่าอิดออดมาตามนัดหมอทุกครั้ง
แล้วทำไมต้องนัดหลายครั้งด้วยอะ
เพราะใครไม่เคยฉีดต้องฉีด สี่ถึงห้า ครั้ง พิษสุนัขบ้าต้องฉีด สี่ถึงห้า ครั้ง เคยฉีดไปแล้วก็ไม่รอดนะครับ โดนกัดเมื่อไหร่ให้มากระตุ้นซ้ำ หมอจะฉีดวัคซีนให้อีก หนึ่งถึงสอง ครั้ง อย่าชะล่าใจกระตุ้นใหม่เท่านั้นนั้น
โอ้
สุนัขกัดต้องรีบแก้
สุนัขกัดต้องรีบแก้ล้างแผลใส่ยากักหมาหาหมอ
ล้างแผลใส่ยากักหมาหาหมอฉีดวัคซีนต่อให้ครบชุด
ฉีดวัคซีนต่อให้ครบชุด